ชิด แชท ชิดแชท แชทให้มันชิด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ดีเจอาร์ตจาก 94 FM นะครับมาเจอกันอีกแล้วช่วง6โมงเย็นนะฮะสำหรับรายการ ชิดแชทแชทให้มันชิดทาง livechat.gmember.com นะครับผู้ชายที่ยืนข้างๆผมเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าพักหลังเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้มา แล้วก็เกิดเหตุที่เขาเรียกว่าศึกชิงบัลลังก์จอมนางขึ้นนะครับก็อาจจะไล่ผมไปนู่นไปนี่บ้างแต่ไม่เป็นไรวันนี้มาทำงานด้วยกันเลยใช่ไหมครับพี่โตโต้ครับสวัสดีครับพี่โตโต้ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่อาร์ตครับผมโตโต้จากฮอต915ซ่าโดนจีนนะฮะ
ซึ่งบอกคุณผู้ชมตรงนี้เลยว่าต่อไปนี้รายการชิดแชทของเราจะมีพิธีกร2คนนะครับจะมีพี่โตโต้เนี่ยแหละ
ใช่ ครับ
จะมาอยู่ร่วมกันนะครับเพราะว่าตอนแรกเขาจะไล่ผมออกแต่ผมไม่ยอมนะครับเพราะว่าต้องเลี้ยงยายต้องจ่ายค่าหอต้องทุกอย่างเลยต้องอยู่ไว้ก่อนนะครับ
ครับ ใช่ โอ้โหสาธุต่อหน้าไฟ
<laughs> เฮ้ยนิดนึงนะ
อยากจะพูดถึงเงินที่มึงใช้ไป
<laughs> อย่าหยาบคายกล้องอยู่คุณผู้ชมดูอยู่
เอาโทษทีครับ แล้วก็เราก็จะมาคู่กันนะครับนะฮะแบ่งตังค์กันคนละครึ่งนั่นเองครับผม
ครับ ถูกต้อง ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นก็ได้
ใช่ใช่ใช่ นะฮะแล้วก็วันนี้
ส่วน ครับ
ชิดแชทของเรานะครับก็เป็นศิลปินที่โอ้โหเพลงเขาโด่งดังระดับโลกเลยเดียว
ครับผม คุณผู้ชมน่าจะพอทราบกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีการยิง
ใช่
teaser ใส่กันชุดใหญ่นะฮะเอาเป็นว่าต้อนรับเขาเลยแล้วกันในช่วงแรกของเรานะฮะ
ครับผม
แชทชวนแชร์ครับ
กับ Jetseter
ช้อปปิ้ง 8,000 แหล่งรวมสารพันสินค้าขอเสนอ สินค้าดีๆ จากค่ายหนังอารมณ์ดี GTS กับเสื้อยืดฮิตฮิตรวมมิตร GTS เสื้อยืดรุ่นใหม่สีสันสดใส 3 แนวภาพยนตร์สุดฮิต 2 ลายรับซัมเมอร์สุดฮอต สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่นี่ที่เดียวที่คุณเลือกซื้อสินค้าหลากหลายจากค่าย GTS สนใจสั่งซื้อโทร 026458000 หรือที่ www.shopping8000.com ช้อปปิ้งง่ายๆ สบายส่งถึงบ้าน ช่วงแชทชวนแชร์
มาแล้วแชทชวนแชร์ช่วงแรกนะครับต้อนรับกันเลย Jetset'er
สวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาแค่สองท่านนะฮะเป็นพิธีกับพี่เอ็ดดี้นั่นเอง
ครับ แล้วอีกสองท่านไปไหนฮะ
ครับ ตอนนี้พี่หมู
พี่โอนี่ติดภารกิจนะครับ
กู้โลก
โดนแฟนล่ามไปที่บ้าน
<laughs> ล่ามโซ่เลยเหรอ
สุนัขนี่ครับ
<laughs> แล้วพี่หมูนี่รู้สึกจะอยู่
อยู่บนถนนครับก็อย่างที่ทราบกันวันนี้วันศุกร์
ถนน
แห่งชาติ
ปลายเดือน
รถติดเละเทะเลยเดียว
แล้ว ฝนตกซะด้วยในบางจุดของกรุงเทพมหานคร
ใช
มันก็เป็นข้ออ้างของคนในประเทศไทยของเราเนี่ยแหละครับว่า
่
ใช่ฮะ
รถติดบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะฮะ
จริงๆออกจากบ้านช้า
ซึ่งผม ก่อนเข้ามาตึกเนี่ยผมเห็นทั้งสองท่านเนี้ยกินเตี๋ยวหมูอยู่ข้างตึกนี่เองครับผม
นั่นไงนั่นไงเห็นไหม
นะฮะก็เป็นส่งเชิงของเขา
เออ
บ้าจริงๆแล้วก็รถติดจริงเพราะว่าผมมาจากฟอร์จูนอะมาถึงเนี้ย2 ชั่วโมงเต็มๆเลยนะ
อืม โอ้โห
นิดเดียวขนาดนิดเดียวนะครับแต่ไม่เป็นไร
เออเส้นนี้ heavy จริงๆได้ได้ได้ครับ
คุยกัน2คนก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพอพี่หมูมาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ก็เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่ทั้งหมดอีกที
ได้เลย
ได้เดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่เริ่มทักทายกันใหม่เลยนะครับรายการเราชิวๆนะครับพี่
ใช่ คือให้เขารู้อ่ะให้เขารู้ว่า
สบายสบายนะ ว่ารออยู่
มาสาย
คุณอ่ะ
<laughs> เออได้ได้ได้เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เนี่ยเป็นจังหวะของเราพี่
งั้นเดี๋ยวช่วยด้วย4คนเลยกดดันคนเดียว
เออ ลมลมลม
เดี๋ยวก่อนนี่เกลียดเป็นทุน
อันนี้เกลียดกันเองอยู่
เดิมหรือเปล่าครับ
พี่หมูเหรอ
ครับ
ใช่
แกหล่ออ่ะมันไส้มานานแล้วพี่หมูอ่ะ
เออ
อ๋อ
จ ต้องหาทางเล่นแกบ้าง
เอามาว่าในเรื่องของช่วงแรกนะครับแชทชวนแชร์นะฮะพูดถึงผลงานของ
ครับ
Jetset'er ตอนนี้ก่อนดีกว่านะครับก็ออกอัลบั้มเจ็ตมาสักพักหนึ่งนะฮะคนก็งงว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันมีอีกอัลบั้มหนึ่งออกมา
อืม
เนี่ย
โอ้โหตอนนี้
เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
เรียกได้ว่าตอนนี้ซีดีในตลาดของเราเนี่ยผลิตภัณฑ์ของ Jetseter มีถึง3ถึง4รูปแบบเลยครับ
ครับ
คือจะเป็นอัลบั้มเต็มอัลบั้มเจ็ต ซึ่งเป็นอัลบั้มที่3เป็นอัลบั้มเต็มที่มีเพลงใหม่ๆใช่อันนี้ก็จะเป็นปกแบบธรรมดาจะมีปกแบบ
ในมือพี่โตโต้
limited อีก2แบบ
ครับ
อ๋อ
ก็รวมเป็น3แบบแล้วนะครับแล้วก็มีอันนี้เพิ่งจะออกมาเลยก็คือ Spirit of Jetseter เป็นรวมฮิตชุด1 ชุด2ชุด 3
เอาขอโทษ ยกหนี
อะไรประมาณนั้น
อ๋อ
ก็คือเห็นหลายๆคนถามถึงว่าเออเพลงเก่าๆหาฟังได้ยากจังเลยอะไรเงี้ยครับอยากจะมีซีดีชุด1ชุด2ก็เลยอ่ะเอามารวมให้เลยแล้วกัน
อ๋อนี่ก็รวมพวกเพลงเทพๆที่คนกรี๊ดๆกันพวกจูบ
ใช่เชื่อในตัวฉันเพลงจูบอะไรเงี้ยครับจะเป็นหัวมาแล้วก็มีเพลงที่เป็น
อะไรอย่างเงี้ย
inspiration ของเราเอามาลงด้วย
โอ้โห
ใช่แล้ว
นะครับก็หาซื้อกันได้
ครับ
นะครับอย่าไปซื้อเทปผีซีดีเถื่อนเลยเพราะว่า
ใช่แล้ว
พี่ทีเขาก็เหนื่อยมาเยอะแล้วนะครับ
<laughs>
พี่เอ็ดดี้ก็ตีมาชุดใหญ่แล้ว
ครับ
นะครับก็ช่วยๆกันหน่อยแล้วกัน
ได้เลย
ใช่แล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้เพลงเซนนี่ก็โอ้โหคนคลิกดูใน YouTube นะเป็นล้านล้านวิวเลยนะฮะ
ล้านแล้ววะ
ล้านวิวเลยเหรอ
ใช่
เวอร์เปล่า
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
จริงอะ
แซงมิยาบิอีกเหรอครับเนี่ย
ถึงแล้ว แซงครับเป็นล้านวิวแล้ว
อันนั้นเซนเซยาหรือเปล่าครับ
น้องมิยาบิมาทำไม พี่บ้า
แสงเมียผี
ล้านวิวเนี่ยมีวิธีการยังไง
ล้านวิว
อาจจะ
จริงเหรอไหนเข้าไปดูดิ
คือให้ทีมงานไปคลิก9 แสนแล้วก็
แล้วเรามาคลิกเจอมันสุดท้ายอีกทีหนึ่ง
ติ๊กเออ
ลา
จะบ้าเหรอคุณผู้ชมเขาดูกัน
อ๋
อ๋อ
เพราะว่าชอบเป็น
เพลงนี้โดนเพลงนี้โดน
อ
ทำอย่างนั้นจริงๆ
ยัง
ไม่ใช่
โอ้
แล้วแต่แล้วแต่
กดกันวันละพันรอบ
ต้องเรียกว่าแล้วแต่หลักมุมนี้
วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับมาแชทกันในประเด็นของเราคือก็ไม่มีนะฮะคืออยากจะให้พี่
แล้วจะบอกทำไม
ให้ <laughs> ไม่ใช่คือเรารู้มาว่า Jetseter เนี่ยแบบว่ารอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง
เออ อ๋อ
คือสามารถตอบได้สามารถเคลียร์ปัญหาได้
อับดุลเอ้ย
นี่แหละอยากจะให้ทั้งพี่ทีพี่เอ็ดดี้เนี่ยช่วยกันแก้ไขปัญหาให้กับคุณผู้ชมทางบ้าน
อ๋อได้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 
นะ
อยากรู้
ได้
ถามอะไรมาตอบได้
อะไรเกี่ยวกับวง Jetset'er หรือว่าอยากให้ Jetset'er ช่วยอะไรคุณก็แชทกันเข้ามาได้เลยนะครับ
อืม
ใช่
แต่ว่าตอนนี้ถามอีกนิดนึงแล้วกันไหนๆ
อ๋อ
Jetset'er เนี่ยก็กำลังจะขึ้นคอนเสิร์ตนะฮะของ A-Time Showbiz ด้วยนั่นคือ
ครับ
อ่าครับ
Bangkok Music Marathon ครั้งที่ 2นะฮะเตรียมตัวยังไงบ้างครับแล้วก็ในคอนเสิร์ต
ครับผม
Bangkok เนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาจะมี section ที่แบบว่าแจมวงกันอะไรอย่างเงี้ย
feat อะ
Jetset'er
feat มี feat
Jetset'er ได้ไปแจมอะไรกับเขาไหมหรือว่าไม่มีใครเอาเลยก็ต้องเล่นคนเดียว
เออ
เฮ้ย
อะไรอย่างงี้
เอ
มี
ไหมมีได้ยินมาอยู่
อ
ไอ้นี่พลิกลิ้นง่ายอย่างเลยเว้ยอะไรวะเนี่ย
เออ เออ
เรื่องของเรื่องคือไม่มีใครยอมแจมกับเราครับ
เรื่องของเรื่อง
จริงดิ
จริงๆ
ทำไมอ่ะ
เหมือนแบบว่าเป็นวง
วงพี่เทพหรือเปล่า
คือก็เหมือนวันนี้ครับสายคือคนอื่นเขาจับคู่ไปหมดแล้ว เหลือเศษ
เออใช่
เหลือเศษอยู่วงหนึ่ง
คือพอมารู้ตัวอีกทีเรามีใบจากพี่ทีมงานให้มาใช่ไหมแล้วก็อ่ะวง
อืม
EDC จับกันนี่วงไอ้นี่จับกันนี่อ้าว แล้วที่เหลือล่ะ
อืม
พอไปดูตารางแบบว่าโอ้โหวงที่เราอยากจะเล่นด้วยไปเล่นตอนแบบดึกๆของเราอะเล่น
ไม่มี อ่า
อืม
เร็วมากอะไรเงี้ยก็แบบอื้อหือเกรงใจแฮะ
Jetset'er ประมาณบ่าย
เอาไงดี
สองว่ะ
ครับ
เออประมาณนั้นบ่ายสองบ่ายสาม
จะมีแบบเอ้ยนี่ไงเอาวงนี้แบบ 2 ทุ่ม
เกรงใจนี่คือเกรงใจตัวเราเองที่ไม่อยากรอไปถึงดึกนะ
อยากรีบกลับมีงานต่อว่างั้นแหละ
<laughs> คือ
อันนั้นเห็นแก่ตัวนะ
ไอตัวเราไม่ว่าไงแต่ไอตัวเขาอ่ะก็เลือกเรียกมาก็ลำบากใจ
เออ ไปรับงานดีกว่าว่ะ
ใช่จะให้เขามาบ่าย
พูด
เออ
สอง
ถึงสำหรับคอนเสิร์ต Bangkok Music Marathon นี่คือคอนเสิร์ตที่ยาวมากๆมีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับสำหรับ Jetset'er
ยาวมาก อืม
เพราะว่าแต่ละวงนี่คือแบบมันเหมือนเขาเรียกว่าต้องขายของของตัวเองนะ
ใช่
พอขึ้นมาของตัวเองก็คือแบบ
ต้องโชว์แล้วล่ะฉายแสงอ่ะ
มันเหมือนหักหน้ากันอ่ะ
ไม่ยอมกันอ่ะ
คล้ายๆคล้ายๆอาร์ตอ่ะ
ฮะ
หักไปหมดเลยอ๋อโทษโทษ
อันนี้หน้าหักครับ
มันคือแบบว่าถ้าวงนี้ตึ้มมาแล้วอีกวงขึ้นต่อแล้วไม่ตึ้มอย่างเงี้ย
ก็
ใช่
มันเกิดความรู้สึกเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยเราด้อยกว่าเว้ย
อืม คือก็แล้วแต่คนจะมองเนอะ
เรากะไปเด่นเต็มที่อยู่แล้ว
คือจริง
อืม
วงอื่นเนี่ยเขาจะเต็มที่เต็มที่เต็มที่วงเรามาวงเดียวเลย
ครับ ที่ใส่เก
เหนื่อยไม่ตั้งใจ
งในเรืองแสงหมดเลยนะ
ไม่ต้องลุกนั่งกันให้หมดนั่ง
<laughs> ดูแบบไม่ตั้งใจไม่ซ้อม
ยัง <laughs> ก็เต็มที่เต็มที่
ทีมงานเปลี่ยนวงมานะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาร์ต
ดูไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่
ไอ้นี่อารมณ์ร้อน
เต็มที่เต็มที่แต่ว่าเออเราก็ไม่ได้กะจะแบบว่าจะไปชนะวงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับยังไงก็ขอ
อืม
เต็มที่ใน part ของเรา
ให้โชว์เราสนุกก็พอแล้วครับผม
นะครับก็คือเต็มที่ในมุมของ Jetset'er นั่นเอง
ใช
อืม่
ซึ่งเต็มที่อยู่แล้วล่ะเพราะผมเคยไปดูสดมาทุกคนแบบ
อืม
คือถ้าขึ้นชื่อว่าร้องสดนะ
อืม
อืม
ต้องยกให้ Jetset'er เลย
โอ้โห
จริงๆโอ้เล่นเล่นเป๊ะมาก
ขอบคุณซาวด้วยนะครับ
กินอะไรกินอะไรไหมกินอะไรไหม
ฮะ
กินอะไรไหมมื้อเย็น
มีตังค์อะไรพี่ โหแห้งเชียว
เลี้ยงไง
ไม่จะมาควักให้
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
อ๋ออยู่ที่พี่เขานะ
เอออ่ะทีนี้มาว่าในเรื่องของแชทชวนแชร์บ้างดีกว่านะครับที่
เดี๋ยวดูคำถาม
ครับ
ครับ
คุณผู้ชมเนี่ยส่งคำถามเข้ามากันนะฮะ นะครับมีเนี่ยหัวเนี่ยพี่อ่านกันเองเลย
ไม่ใช่เดี๋ยวผมอ่านให้จากน้องนิด
หนูนิดนิดดา
นะครับบอกว่าอยากรู้ว่าทำไมพวกพี่ๆ
โอ้โห
ชอบวง Girl Generation กันคะ
อ๋อ
ประเด็นคือรู้ยังไงดูได้ยังไงว่าชอบ
อ๋อเขาอาจจะเป็นแบบแฟนคลับขั้นเทพอะไรอย่างเงี้ย
เรา เราออกจะประกาศซะชัดเจนขนาดนั้น
แอบ
อ๋อ
ออกรายการไหนเราก็
ไปเต้นใน YouTube กันหรือเปล่า
เออ
อ่ะพี่จะตอบก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวผมจะ
ทำไม
Girl Generation นี่เขามีกี่คนนะ
12
อุ้ย
เฮ้ยใช่เหรอ
9
9เหรอ
เอ้ย9ถูกแล้วถูกแล้ว
เฮ้ยใช่เปล่า
ครับ
ถ้า12นั่นซูเปอร์จูเนียร์มั้ง
ผมว่าเอาหน้านี้ลงแล้ว search Google นะ
เอาหน้านี้ลงกันนะ
เออลองหน้านี้ลงแล้ว search Google
<laughs> บ้า ทำไมถึงชอบ Girl Generation ฮะ
เออทำไมถึงชอบ
คือมันเริ่มจากไอคนนำเข้าเนี่ยเป็นผมครับ
ครับ
หึ
นำเข้าวงนี้เนี่ยนะฮะ
หมายถึงว่า
คือเอาเพลงเขาเข้ามาพาเขา
เอามาให้เพื่อนๆดู เป็นคนบอกว่าเฮ้ยลองดูอันนี้สิดีน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยแต่คือ
อ๋อ อืม
ถามว่าเริ่มจากยังไงคือ ไม่ได้มีอะไรเลยเขาน่ารักหน้าตาเขาน่ารักเฉยๆ
จริงอ่ะ
อ่ะจริงๆจริงๆเอาไม่รู้สึกเหรอน่ารักนะ Girls' Gen แล้วก็
ดูแล้วหน่วงหน่วงไหมหน่วงไหม
ฮะ
หน่วงไหมดู
หน่วง
เฮ้ยแต่จริง
ครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะ
อ๋อคือแบบชอบไงมันเป็นความรู้สึกหน่วงๆนะ
เออ ไอเอออยากเจอแต่มันเขาอยู่ไกลอะไรอย่างงี้นะ
เฮ้ยเดี๋ ยวเราตอบคำถามนี้เสร็จเดี๋ยวเรา reset นะเพราะว่าพระเอกเรามาแล้ว
ๆเฮ้
จริงเหรอ
เอามาแล้ว
ย
เชิญเลยโอ้โห
ยินดีต้อนรับครับทุกคน
พี่หมูมาแล้วนะครับ
สวัสดีครับเฮียหมูเชิญครับ
พี่หมูครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือเราไม่ได้เซตเก้าอี้ไว้ให้เพราะว่ามาสายเราทำโทษนะครับ
พี่หมู
นั่งด้วยกัน
มา
3 คน บอกคุณผู้ชมหน่อยว่าพี่หมูมาแล้ว
ครับผมอ่ะก็เริ่มต้นใหม่หมดเลยแล้วกันนะครับ
คือตอนนี้ ครับ
ครับ
สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ว่ากันใน สวัสดีครับผู้ชมครับสวัสดีครับ
ชิดแชทแชทให้มันชิด
มาว่ากันในเรื่องของอัลบั้ม Jetseter ตอนนี้มี2ชุดออกมานะครับ
ครับ
ใช่ครับ
นะฮะโอ้เลอะเทอะ
พี่หมูพูดหน่อยพูดหน่อย
Hello สวัสดีครับ
ทักทายคุณผู้ชมหน่อยนะครับ
สวัสดีครับชาว
พี่หมูคือตอนนี้มีคำถามจากผู้
ครับ
โอ้น้องๆกรี๊ดใหญ่เลยอะ
กรีดนี่คือ
พี่หมูมาแล้วพี่หมูมาแล้ว
อ๋อ
โหตารางขึ้นแบบ
เออ
ครับเมื่อกี้ถามค้างกัน
เนี่ยมีน้องบอกเลยพี่หมูนั่ง
ครับครับ
ไว้
อ่า
อะไรพี่หมูใช่ไหม
สำหรับว่าทำไม Jetset'er ถึงชอบ Girl Generation
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวให้พี่หมูตอบบ้าง
เป็นเพราะว่าเสียงร้องนะฮะ
เอาอีกแล้ว
เราชอบแบบว่า
ตอบเหมือนกันเป๊ะ ชอบดนตรีใช่ไหม
<laughs> ก็ ใช่ไม่คือจริงๆเราชอบดูเวลาเราเครียดเครียดนะครับ
ครับ
เวลาทำงานเราก็ทำงานเสร็จแล้วเราก็จะเปิดดูกัน
คือเวลาทำงานเนี่ยค่อนข้างเครียดกัน
อืม
เวลานั่งคิดหา inspiration อะไรเงี้ย
ใช่
ครับ
แล้วเวลาแบบว่าสังสรรค์กันก็คือ จะเปิด YouTube ดูแบบว่าดูเขาเรียกอะไรดูในแบบก็คงไม่ใช่ที่แล้วล่ะ
เออ เออ
ไม่ใช่สไตล์ก็เลยแบบว่าดูสอง
ไม่ดูคันหูเทอร์โบอะไรเงี้ย
<laughs> อันนั้นก็ดูครับ
นะครับอ่ะนี่ก็เป็นคำถามแรกก็คือเวลาเครียด Jetset'er ก็จะดู Girl Generation กันนะพี่โตเนาะ
ใช่นะครับคำถามต่อมาครับ
ครับ
จากน้องแอมเม่ โหชื่อโคตรยุโรปเลย บอกว่าถ้าต้องเลือกระหว่างคนที่เรารักกับคนที่รักเราพี่ๆ Jetset'er จะเลือกใครดีคะ
อื
คนที่เรารักกับคนที่รักเรา
ม
รักเรานะรักเรา
อ่ะพี่หมูว่าไงครับ
รักเราอ่ะ
เป็นคำถามเหมือนไก่กับไข่เนาะ
นั่นน่ะสิ
ต้องช่วยกันตอบครับ
อ้าว
แต่ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ก็จะเลือกคนที่เรา
ก็
ที่รัก
รักกันนะ
ผมเลือกคนที่รักเรานะ
อืม เออ
ถ้าเขาไม่สวยอ่ะ
เอาไงดีอะ
ฮะก็เลือกคนที่เรารักแล้วกัน
ถูก
ถามพี่ Jetset'er
คงแล้วแต่เคสมั้งครับ
เนาะ
อ่า
ใช่
เออคือถ้าเกิดว่าเรารักเขาจริงๆแต่เขายังไม่รักเราก็อาจจะต้องหาวิธีทำให้เขารักเราให้ได้
อืม
อ๋อเอางี้ง่ายๆเลย
อะไรอย่างนี้เหมือนจีบไปเรื่อยๆให้ติดจนได้อะไรอย่างเงี้ยแหละดื้อ
ง่ายๆเลยนะพี่ที คนที่ผมไปกินส้มตำแล้วเจอคนนั้นคือคนที่เรารักหรือรักเราครับ
ฮะ
เอาแล้วเว้ย
โอ้ ย
เอาแล้ว
ก็เรียกได้
ที่อยู่ในแชทที่อยู่
ว่าทั้งคู่ทั้งคู่เออรักเราและเรารักด้วย
อ๋อ ช่วยกันไปช่วยกันไปนะ
อ้าว
เออ
งงกันทั้งประเทศส่วนตัวอะไรกันวะ
ครับ
คนไหนไม่รู้นะแต่ที่อยู่ในห้องแชทเนี่ย รู้จักกับผบที่บ้านพิธีเป็นอย่างดีนะ
เอ้ยนั่นใช่ตัวจริงตัวจริง
อ๋อ โอเค
ตัวจริงเลยดูอยู่ด้วยดูอยู่ด้วย
รอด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 
นะครับ
พี่ก็บอกว่าพี่ๆช่วยพิมพ์แชทกับแฟนด้วยไหนๆก็มากันแล้วนะครับ
พิมพ์คุยได้พิมพ์คุยได้
อ่าพี่หมูพี่หมู
อ่ะพิธีถือไมค์เดี๋ยว
นี่น้องบอกว่าเวลาพวกพี่เครียดพวกพี่ดู Girls' Gen เวลาหนูเครียดหนูดูพวกพี่อะ แล้วหายเครียดไหม
คืออะไรขาพวกพี่สวย
ยัง
ไม่ใช่พี่มีมุกเยอะไง
อ๋อ
พี่มีมุกเยอะ
แต่เวลาพวกพี่โชว์แล้วสนุกนะ
ทำให้เขาผ่อนคลายได้
ใช่
โอ้
นะครับดูคำถามต่อไป
อ่านตามแทบไม่ทันเลย
มีอีกไหม
บอกว่าเมื่อไหร่จะได้ดู MV คนสุดท้ายที่ featuring กับหนูนาล่ะคะ
อันนี้ก็เป็นเพลงใหม่ที่อยู่ในอัลบั้มนี้ด้วยเป็น
อ๋อ
track ที่3
อัลบั้มเจ็ตนะฮะ
ใช่คนสุดท้าย
ครับ
ก็
ก็ต้องถ่ายเป็นซิงเกิลก่อนนะเนาะก็ตามสูตรนะเนาะ
สำหรับ เออใช่ใช่ คือตอนนี้จริงๆแผนก็จะเป็นเพลงที่ต่อจาก ซิงเกิลเซนนะครับต่อจากเซนแต่ทีนี้ว่าเดี๋ยวก็ต้องดูว่าเดี๋ยวจะยิงเมื่อไหร่ดี
อืม
อืม
ตอนนี้มันมีอีกหนึ่งโปรเจกต์ซึ่ง เป็นความลับพิเศษเลยเดี๋ยวไว้ว่ากันหลังไมค์แล้วกัน อาจจะมีเพลงพิเศษอีกอันนึงอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเปิดเผยไม่ได้ ครับผม
แล้วก็
ตอนนี้ยังเป็นขั้นตอนเจรจาอยู่
ทำขายมาเป็นแผ่นอีกเหมือนกัน
คืออาจจะไม่มีขายเป็นแผ่นแต่เป็นโปรเจกต์ที่พิเศษจริงๆยังไงเดี๋ยวใกล้ๆนี้เดี๋ยวพอรู้เรื่องอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวจะบอกอีกทีแล้วกัน
ต้องกลับมาบอกที่รายการเรานะ
ใช่เลย
สัญญานะ
ได้เลยครับ
โอเคครับ
ฟังแล้วอึดอัดหน่อย
<laughs> ไปคำถามต่อไปนะครับบอกว่า พิธีอ่านให้หน่อยผมมองไม่เห็นนะพี่
โอ้โหโอเคอย่างดี
สิ่งไหน
ฝ้าย
เสียของว่ะ
ที่เป็น
ที่สุดแห่งพรหมลิขิตที่เกิดขึ้นในชีวิตพี่ๆค่ะ
แห่งพรหมลิขิตที่เกิดขึ้นในชีวิต
ผมลิขิตก็ต้องเป็นเรื่องความหวานในชีวิตแล้วล่ะ
ใช่
การพบเจออะไรอย่างเงี้ย
มีมั้งไหม
ไม่ค่อยมีนะ
ไปโชว์เยอะๆน่าจะเจอบ้างนะพี่ผมลิขิตอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยอ่ะมือกลองตัดไปได้เลยมือกลองนี่ไม่มีคนสนใจอยู่ละ
เฮ้ยบ้า
พี่
เรื่องจริง
จริงๆเหรอพี่
มือเบสเนี่ยตัวแสบเลย
ไม่ใช่ละ
จริงเหรอ
จริงเนี่ย
ตากแดดมาเนี่ยแสบหมดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
ยังไงฮะพรหมลิขิตครับของ Jetset'er ครับ
ถ้าผมลิขิตแล้วครับ
แต่พี่หมูไว้เขาอะไรคล้ายๆอาร์ตเหมือนกันนะหน้าโทนเดียวกันเลยนะครับผม
เปล่าผมเป็นโกนอ่ะ
ตอบลำบากเนาะ
คือ ถ้าสำหรับวงถ้าสำหรับผมนะผมลิขิตเหรอ
ครับ
ผู้หญิงนี่ผมก็ตัดไปเลยเพราะผมก็ไม่ได้
ชอบ
อะไร
ไม่ชอบ
ผู้ชายฮะ
นะตอนนี้
ไม่ชอบผู้หญิง
ไม่หมายถึงว่า
เอาเลยเว้ย
ป้า
ผมว่าผมมาเจอ
เอาตามเบนไปเลยติด
ผมไม่ผมมาเจอเนี่ยครับในวงเพื่อนในวงอะไรอย่างนี้ก็เลยได้ทำดนตรีด้วยกันอะไรอย่างนี้
อ่า อ๋อเป็นความรู้สึกที่เรามาเจอกันทำให้ออกเป็นอัลบั้ม
ใช่ใช่
อ๋อ
โอ้โหตอบซุปตามากเลย
อ๋อ
เฮ้ยโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ใช่ใช่ เรารักษาภาพ
เออถ้าตอบแบบชีวิตรันทดนี่จะผมจะบอกว่าผมลิขิตของพี่หมูก็คือการที่พี่หมูเดินผ่านหน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งแล้วเจอแฟนของเขายืนกอดกับผู้ชายอยู่
จริงเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวเบื้องลึกเบื้องลึก
อันนี้ไม่ใช่ผมลิขิตละไม่ใช่ผมลิขิตละอัน
เฮ้ยชอบซีนนี้
พี่หมูครับยังไงครับ
นี้เขาเรียกว่า
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
พี่หมูครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเวรกรรม ผมคงทำเวรทำกรรมมาเยอะ
ตอนนี้คือเลิกคนนั้นไปแล้ว
พี่หมูทำในชาตินี้เลยนะได้เลย
เลิกโอ้ยนานแล้วหลายปีแล้วแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่า
นานแล้วครับหลายปีแล้วครับ
คือเดินเดินอยู่เจอแฟนตัวเองยืนกอดกับผู้ชายคนอื่น
นี่เดินมากับเนี่ยแหละครับ
นี่เดินมาสองคน
พี่เอสเนี่ยแหละครับ
พี่เอ็ดดี้เดินกับพี่
เอดี้กับ
ใช่
หมูอยู่
พี่ที
แล้วก็เดินเดินผ่านร้านร้านหนึ่งใช่นี่เดินนำไปก่อนเนี่ย
คือเราเดินนำไปก่อนนานแล้ว
เดินผ่านร้านร้านหนึ่งซึ่งในข้างในมันมืดมาก
อืม
แต่หน้าร้านเป็นกระจกบานใหญ่ๆบอกก่อนหน้าร้านเป็นกระจกบานใหญ่ๆมองเข้าไปเห็นบรรยากาศภายในร้าน
จังหวะนั้นคงแบบ ใช่กัน ใช่ ใช่แล้วจังหวะนั้นพอดีก็มีรถแบบอะไรมาไม่รู้แล้วแสงก็วาบเข้าไปพอดีแล้วก็หันไปพอดีปั๊บแล้วก็เฮ้ย
อืม โอ้ยัง MV จังหวะแบบ
เฮ้ยมันแฟน
คุณ
อะไร
กูนี่หว่า
อะ คุณ
แต่ไอ้นั่นใครอ่ะ
แล้วเขาให้เหตุผลกับพี่ไหมได้คุยกันต่อจากนั้นไหมว่าเอ้ยจริงเพื่อนกันอะไรเงี้ยจริงเป็นเพื่อนเกย์อะไรเงี้ย
เพื่อนกันเพื่อนกันเขาบอกเพื่อนกัน
ใช่ไหมถ้าเป็นอาร์ตอาร์ตเชื่อ
อ่ะนะเฮ้ย
คือตอนนั้นเขาตอบได้ไงเขาอาจจะพูดได้แหละว่าเพื่อนกันแต่เราก็ไม่ได้อะไรแล้วถ้าเกิดเขาจะไปก็
นุชชีนุชชีมี
ไปแหละ
อ่
อืม
สงสาร
า
เฮ้ยแต่มันมีกรณีเพื่อนผมก็เคยเจอแบบนี้นะแต่มันเป็นผู้ชายเป็นเกย์ไง
จริงเหรอยังไงฮะ ครับ
เออเขาก็ไม่ให้เหตุผลเนี้ยแต่มันที่มันเห็นสักพักก็คือมีเริ่มจูบกันด้วยนะอะไรเงี้ย
อ่า
จูบกับผู้ชายกับผู้ชาย
โอ้โห
ใช่
เดี๋ยวมันจะเริ่มเละเทะกันแล้ว
ใช่ใช่
มันจะเริ่มพบรักกันแล้วนะ
เฮ้ยกำลังอร่อยกำลังอร่อย
นี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวช่วงหน้า
ครับ
แชทดะ20คำถาม200วินาทีนะครับ
โอ้
พี่ต้องตอบให้ได้
ต้องตอบให้ได้ช่วยกันตอบไม่มีปัญหา
สั้นๆไม่ต้องคิดอะไรมากครับนะฮะพอครบ200เนี่ยอยู่ใน200เนี่ย
นะ ครับ
เหมือน
พี่ก็ถ้าตอบครบนะ
ตอบทุกคำตอบเลยเหรอ
พี่ก็เก่งมาก
เออ
เหมือนแบบว่าถ้าถาม
โอ้ยอธิบายทั้งยาว
บ้านพี่ทีอยู่ไหน
ไปเลยครับชัดดะครับ20คำถาม200
ใช่
ช้อปปิ้ง8
วินาทีครับ